บอกหอยโลจักบาทครับ
แปดสิบค่ะ
สิบ ตามหาหอย ตามหาหอย
ไข่นะจ้ะไข่นะ
โลจักบาทครับ
โอ้เก้าสิบบาทค่ะ ขายไปหน่อยเห็นไหมเดี๋ยวไปโตจ้ะโตย่างดุม
ตัวนี้ เอาร้อยสามสิบพอ ร้อยสามสิบ ร้อยสามสิบเอาละครับกองละยี่สิบไอ้ โลกหัก ไอ้มีสองสามอัน
อบ อบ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  ตลาดลาว ตลาดลาวบางบอน ลองเลย
ถุงละร้อยค่ะ
หาบอกหอยบอกหอยจักบาทครับ
หอยหอยเลยได้หอยเลยไข่รสหอย
โลจักบาทครับ
ไหนจ้ะหอยไหนจ้ะมีหลายหอย หอยหน้าบ่
แม่นโลจัก
ร้อยค่ะ
โอ้โลลอยครับ
แปดสิบบาทก็มาเอาเลยมาเอาข้าวทุ่งนะ
หอยเดือ
เอาแปดสิบบาทด้วยค่ะหอยเดือถุงใหญ่ร้อยหกสิบราคาทุน
โอ้ไง
เก่าขายรถสองร้อย
งามอยู่ผมกินบ่เป็นครับ
อาทิตย์หนึ่งกับว่าตาย เอามาแมนเขาคืนมึงว่าตาย เขาได้ให้กินเบิ้งคือแสบที่สนุก
ที่เป็นคอปเตอร์คนที่ได้ มันเขาจะกินดี
เป็นอันเบิ้งในร้อนโทรศัพท์ไปค่ะเขาลง
เห็นเพิ่นกินมีแต่แซ่บแล้ว
แมนเขาให้น้ำจิ้มเนี่ย เอาแปดสิบเจ้าขายร้อยนึง เจียวแล้วจ้ะ ยายกินเราเป็นยังทำไม
เราเขาจะเอาหอย โลจักบาทเลย
นั่นแหละรอก่อน เดี๋ยว กินไปเรื่อยไปเรื่อยอะไรเนี่ยเลย
เออบ่ได้ถามเพิ่นตัวนั้นโลโลเท่าไหร่
มันไม่มา
กินข้าวเมาไหมแม่หยุดหยุดกินข้าวเมาซื้อกบซื้อกอยเป็นนึ่งไก่ร้อยห้าสิบครับผมหอยนะ
หอยน่าจักบาทครับ
เอาไปบ้านเลย ก็ไม่ไปเลยนะ ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทบ่
เอาเอาไป
ไม่บ่
ยี่สิบโลเดียวกิน ไอติมยี่สิบโล
เอาสองโลนะ สองโล
ยายกินกับลูกแม่กัน
ครับผมเอาสองโลครับ
อาทิตย์ที่แล้วไม่มีใครมาเลย
มาอยู่ ไม่ไม่ทันเลย
เอานี้ก็ได้ไหม
นี่บ่ครับ
ครับผม เดี๋ยวไปส่งยายพรมาแล้วก็มาให้ตัวได้เลย
สั่งให้สั่งนี่บ่เดี๋ยวผมสั่งให้
ไอ้ยังไม่กิน
โอ้
ลองโลแล้วนะ
โลเก้าขีด ครับผมซื้อกำหนึ่งก็น่าจะถึงพอดีครับ ครับผม
เป็นตัวขายเองเลยเหรอ
ผมขายเอง จ่ายตังค์ ไปสต็อปไว้ก่อน ผมได้มาแล้วเนี่ย แต่ที่แรกผมจะเอาอยู่ ตัวนี้หอยปังบ่
นี่หอยปัง หอยหน้าเนี่ยหอยโป่งหอยโป่งหอยหน้าเดียวกัน
โอ้
นี่หอยปังเนี่ย
ซื้อเห็ดมาซื้อเห็ด
เอาอยู่
เฮ้ยเท่าไหร่อ่ะ
กินโลเป็น
ร้อยเดียว
หาทุ่งเบิดหาทุ่ง
อ๋อหอยผมได้แล้วครับ
โอเคหอยยังมันหอยคนละหอยกันน่ะ หอยหอยโต หอยสูบ ร้อยเศร้า ร้อยซาแถมปักแป้วพอมาไปตัวเอาเอาโลกไปผู้สาวโลกละสามร้อยนะ
โอ้ยใช่ อ่า ครับ
ร้อยหนึงก็ว่าไงบอก
ตัวให้
เอาโลดนั่ง
เอาแล้วเลยซะ
เอาโลดนี่ก็แต่
แถมผัก
ขายแต่สามร้อย เออ
อ๋อครับผม
มามาปักแป้วอะไรเอาไปโหลดนะปักแป้วปักกระแยงเอาโหลดร้อยเศร้าบาทนะ
โอ้ให้หลายเถอะเอาไปปลูกได้หลายไป <laughs> ครับผม
เอาไปโหลดไปปลูกโหลดนะร้อยเศร้าบาทก็ค่ายังไงให้หมดร้อยเศร้าถึงปักกระแยงปักกระแยงแบบปักแป้วเดี๋ยวหาเนี่ยนะพอขายหมดเสาโลดละสามร้อยตัว
ครับขอบคุณหลายๆครับผม
แม่น จ้าร้อยยี่